กับข้าวทำเองของเฮามื้อนี้นำเสนอเมนู ข้าวห่อปลาทูกุนเชียงจ้ะพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนำเด้อจ้า ไปจ้า บัดนี้เฮาไปทำกันเลยเนาะจ้า คุณอำไพก็สิเอาปลาทูเนาะจ้า ทอดในหม้อทอดเอาเลยจ้ะพี่น้อง มันก็สิอารมณ์ประมาณปิ้งเอาล่ะจ้า คุณอำไพก็ใช้ไฟแรง 200 องศา แล้วก็อบประมาณ 15 นาทีจ้ะ รอบแรก ระหว่างที่เฮารอหม้ออบปลาทูอยู่ เฮาก็มาปอกกระเทียมรอเนาะจ้า คุณอำไพก็สิเฮ็ดเป็นพริกน้ำปลาไว้ถ้าราดข้าวจ้ะพี่น้อง กระเทียมคุณอำไพก็ใช้สองหัวใหญ่เลยจ้า ซอยบางๆ แบบนี้จ้ะพี่น้อง ซอยกระเทียมเสร็จแล้วเฮาก็เอาหอมแดงมาปอกออกจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วคุณอำไพก็เอาไปล้างแล้วเด้อจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอามาซอยเป็นตอนบางๆ คือกันล่ะจ้า ซอยเสร็จแล้วเฮาก็เอามาพักใส่จานเดียวกันล่ะจ้า กับกระเทียมก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่บักพริกจ้ะพี่น้อง พริกสดเป็นพริกจินดาเนาะจ้า บ่เน้นเผ็ดจ้า คุณอำไพก็สิใส่เน้นสีเขียวแหน่จักหน่อยจ้า สีแดงก็มีปนมาแหน่เพื่อให้สีสันสวยสดใสเนาะจ้า ซอยเสร็จแล้วเฮาก็สับๆๆ ให้มันละเอียดแหน่จักหน่อย ต่อมาก็สิเป็นบักนาวเนาะจ้า เฮาล้างเสร็จแล้วก็เอามาซอยปาดไว้เนาะจ้า คุณอำไพก็สิใส่ประมาณสามหน่วยนี่ล่ะ พอทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว คุณอำไพก็สิมาทำการปรุงพริกน้ำปลาเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็สิใส่เป็นน้ำตาลทราย ใส่ประมาณ 2 ช้อนจ้ะ 2 ช้อนพูนๆ แหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยผงนัวจ้ะ ผงนัวก็ใส่ช้อนหนึ่งแต่บ่พูนจ้ะ ประมาณช้อนเพียงๆ ปากช้อนเลยจ้ะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำปลา น้ำปลาคุณอำไพใส่ประมาณ 10 ช้อนจ้ะ เสร็จแล้วก็บีบบักนาวลงไปได้เลยจ้า ใส่บักนาวแล้วคุณอำไพก็สิเติมน้ำอุ่นลงไปนำจักหน่อยจ้า เพื่อให้น้ำตาลของเฮาละลายดีเนาะจ้า บ่มีสูตรตายตัวจ้ะพี่น้อง กะเอาอย่างเดียวจ้า ใส่น้ำอุ่นลงไปแล้วคุณอำไพก็ทำการคนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันจ้า พอคนเสร็จแล้วเฮาก็เตรียมตักใส่ถุงไว้เลยจ้า ถุงคุณอำไพก็ใส่เป็นถุงน้อยๆ มินิมอลแบบนี้จ้า เสร็จแล้วเฮาก็พักไว้ได้เลยจ้า บาดทีนี้หันไปหาหม้อปลาทูเฮาจ้ะพี่น้อง ก็ครบเวลา คุณอำไพก็เอาออกมากลับด้านซะก่อนจ้า แล้วเฮาก็อบต่ออีก 15 นาทีคือเก่าจ้ะพี่น้อง พอครบเวลาเฮาก็เอาออกมาพักไว้จ้า บาดนี้คุณอำไพก็สิใส่เป็นกุนเชียงเนาะจ้า กะแท่งใหญ่คุณอำไพใส่ประมาณสามแท่งจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปอบในหม้อทอดต่อจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็อบประมาณ 10 นาทีจ้า ปลาทูของเฮาที่พักไว้ก็เย็นดีแล้ว บาดนี้คุณอำไพก็สิมาทำการแกะเอาแต่เนื้อมันล่ะจ้ะพี่น้อง แกะเอาก้างออกเนาะจ้า มันก็บ่คันได้เย็นปานใดจ้ะพี่น้อง มันก็ยังสิฮ้อนๆ อยู่ ก็ค่อยๆ เฮ็ดเอาล่ะจ้า ก็สิได้แต่เนื้อปลาทูแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แกะปลาทูเสร็จแล้วเราก็เอาพักไว้อีกซะก่อนจ้า บาดนี้ส่วนผสมของเราคุณอำไพก็สิใช้แตงกวาหน่วยน้อยๆ เนาะจ้า เอามาซอยเป็นตอนบางๆ บักแตงมันก็อ่อนดี คุณอำไพก็บ่ปอกเปลือกเด้อจ้า เพราะว่ามันกินได้เบิดเนาะ บักแตงอ่อนดีอยู่ บัดนี้ถัดมากุนเชียงของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็เอามาซอยเป็นตอนบางๆ แบบนี้จ้าพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ไปทำการตักข้าวใส่กล่องละจ้า บาดนี้ คุณอำไพก็สิใช้เป็นข้าวหอมมะลิบ้านกับใส่ผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่นำจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็เอาปลาทูที่เราแกะไว้มาวางใส่กล่องเลยเด้อจ้า เสร็จแล้วก็เรียงกุนเชียงตามลงไปเลย มักหลายก็ใส่หลายจ้า แล้วก็ใส่พริกน้ำปลาที่เรามัดใส่ถุงน้อยๆ อ้อเปาะแอะแปะไว้ ยัดลงกล่องไปเลยจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วคุณอำไพก็เรียงบักแตงกวาตามลงไปจ้า นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ข้าวห่อปลาทูกุนเชียงของเราพร้อมพริกน้ำปลาพร้อมเสิร์ฟจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟัง คันชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า